เออ
ไปยังบ่กด
ไปกดติด
อ่าแดกดาก
กดอยู่
กดอยู่
แต่ว่ามันไปกดถูกตัวปิดน่ะ
คือแม่ค่ะ
ผู้ศูนย์แท้
ที่ไปกดถ่ายรูปกดถ่ายรูปปกติ
เออ
เออ
กดผิดเฉยโอ้ย
ฮอดแล้วจ้า
เขาหนาสิท่านได้ปล่อยไฟ
โอ้ยไผสิมาปล่อยแต่เว็นปานนี้พอ
เอามาหอดก่อนตามอยู่
เราลงเดินเดินรอบก่อนได้ไหม
ไปเราเดินรอก่อน
นี่พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
แม่
เอาของไว้ในรถบ่ค่ะ
แม่
เอาของไว้ในรถกัน
พี่กราฟอาบน้ำบ่ค่ะ
อ้อน
ห่อนแล้วปูนอ่ะอุ้ยสื่นใจดมยา
เอาถือ
โอ๊ยแป๊บนึงค่ะหนู
ดมนั่นเนี่ย
เออนั่นแม่เห็นเราโทรหาอั่นผู้ใดอ่าผู้พ่อบ่
ดม สูด
มา แม่สิอันนี้ให้
อืม
ลงไปถ่ายคลิปอยู่นอกพุ่นเฮาไปหายาง
แอบไป
มันซ้ำมันบ่มีลิขสิทธิ์
แม่อะถอดออก
เดี๋ยวให้แม่ลุงก่อนเดี๋ยว
รถ
อันตราย
เนาะ
รถต้นหลิวเนาะคือใหม่พุ่นน่ะรถเฮา
แม่ลุงก่อนเดี๋ยว
เข้าไปล่างมั้งเด็กหน่อยมันขยันบ่นอนก็ได้
เนาะโอ้ยบำรุง
จังข่อยมันต้องนอน
อันว่าไปแล้วอู้อยากกินแบรนด์บำรุงจักขวดได้ตอนนี้
เอานี่เอา เดี๋ยวจะจังยางมาหาซื้อ
สวงวะสวงวะคือแดดเนี่ย
ทักหาพ่อโก้ก่อน เอาแม่เอาเงิน เดี๋ยวจะเอาเงินให้แม่แม่มก็ได้โอ้ยถึงแล้วถึงแล้วค่ะอ่า
พอดีสวัสดีค่ะ
มีทุกอย่างครับห้องน้ำมีแอร์ตู้เย็นไมโครเวฟ
พอฮอดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยังก่อน
ไปลูก
เอื้อนไว้ก่อน
เออ แล้วเราซื้อหยัง
พ่อ
เอาเอื้อนมันถือตัวเอื้อนมัน
พ่อยัง
เอิ้นให้ถูกเด้อเอิ้นให้ถูกเด้อพ่อหยังนะ
ถือตัวเนาะ
แมนแล้วซื้อแล้วซื้อ
ซื้อหยัง
เอื้อนมันถือ
พอฮอดีเห็นบ่ค่ะ
พ่อฮอดดี้สวัสดีค่ะพ่อฮอดดี้
อ่าสวัสดีครับฮอตดีฮอตฮอตดีสวัสดีครับ
แม่นบ่ค่ะ
ผมฮอตดีนะครับผม
เอาเอาดีๆแม่นบ่ค่ะ
พ่อต้น คือกันเหรอลูก
หนูอยากอาย
หน้าตาคล้ายกันวะ
เอานึกว่าพูดเดียวกัน
เกินมันเกินนะเอิ้นผิด
ขอโทษค่ะ
จ้าแม่หน้าตาคือกันค่ะค่ะ
ขอโทษค่ะ
อันนี้พ่อต้นลูกพ่อต้นวิมลชัย
เอา นั่นเห็นว่าหนูลงอีกแล้ว
อันที่เป็นเงาะอันลาที่ถามว่าผู้จัก
แม่นอยู่บ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป โอ้ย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 ผู้ใดพูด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 
อีหยังโอ้ยหนูตื่นเบิด สวัสดีค่ะหนูไปน้ำหนูไปน้ำ
กำลังสิย่างไปรอ อ
แม่สวัสดีค่ะถ่ายรูปน้องฮักแพงกัน
แสดงว่าห้องตะตื่นที่หลันเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยติดตามมาตลอดค่ะ
พ่อก็ตื่นทันอาบน้ำ
ครับ
อย่าเคลียร์รถแล้วเอาเลาไปนำไว้มื้อแลง
สวัสดีครับแม่ติ๋มแม่สวัสดีครับแม่ติ๋ม
แม่สวัสดี พ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้นี่แม่ติ๋มสวัสดีค่ะ
<laughs>
ติ๋มแม่ติ๋มก่อน
ผมก็มาฮอดจ้ะพ่อ
ค่ะ
พ่อห้องตะตื่นบอก
เป็นคนสตึกบุรีรัมย์มาอยู่นี่สักปีนี้จะไหนมาเบิ่ง
บ่ได้นอนนี่ค่ะโอ้ก็บ่บอกว่าได้นอนพะนะพ่อปุ้ย
อือฮึ
พอเจอบ้านมาสิค่ะ
บ้านไหนมาหรอคะจะไงมารับ
เฮิบเฮิบ เอาพ่ออาทิตย์ไปนำติล่ะมื้อแลง
เสด็จพ่อ
พาพ่อไปน้ำกัน
เดี๋ยว
เอาป๊าป๊าไปด้วยไหม
สีสีแดงคือกันเลย
ค่ะ ออกกำลังกายเพิ่นมาอัน
เดี๋ยวหาหม้อง หาหม้องจัดของ
สวนยางแปดกิโลพะนะปาดยางผู้เดียวโลดสนองนัว
โอ้ยมันแคบ
ในโทรทัศน์เป็นเป็นสาวนี่ยังหน่อยๆอยู่
พ่อ
ในโทรอยู่เลยในโทรทัศน์เป็นสาวหมดแล้ว
ค่ะ
ในกล่องมันขยายตั่วค่ะแม่
เจ้าสูงค่ะขยาย
มือนึงมือนึงบ่เฮ็ดหยังขายของเบิ่งแต่
อายเพิ่นแน่
บ่
หักแพงกับอุ๋งอิ๋ง
พ่อค่ะ
มาทีแรกจ่อยกว่านี้เดะแม่ อันนี้น้ำหนักขึ้นมาสองโลแล้ว
นี่ยังไง
โอ้หน้าตาเป็นคุณรุนเอง
อาบน้ำไปหันบ่นี่คือเก่าแท้
ใส่ร่วงหมด
เอาแต่เสื้อ
ไปถึงนาฬิกา
จ้ะ
ทางนี้เราก็ได้มาเดะเนาะแม่
จ้าโอ้ดีใจ
เบิ่งหน้างานนะคะพี่น้อง เดินกับกว้าง
มันมีเก้าอี้ให้นั่งบ่ล่ะข้างใน
น่าจะมีจ้ะ ถ้า ถ้าอย่างงี้มียี่สิบบาท น่าจะตัวละยี่สิบบาท
ที่เข้าไปค่ะ
ถ้ามาแถวภาคกลางจะมีเก้าอี้ให้เช่าตัวละยี่สิบ
เนี่ยครั้งแรกนะครับ
บางงานก็บัตรเท่าใดล่ะแถมเก้าอี้จั่งซี้น่ะค่ะ
อยู่ซื้อบ่เป็น
ไอ้อยู่นวะน่ะสิไปยามใดก็บ่ได้ไปจักเที่ยบ่มีรถมีเรือก็บ่มาอยู่นี่บ้าน
ค่ะ
ที่โลกิโลเดียว ตรงโลตัสน่ะตรงอุทัย
อยู่อ๋อ อยู่ตรงโลตัส อ๋อ
จ้า
ตรงแยกอุทัยนั่นบ่ค่ะอ๋อ
เรียกอุทัยน่ะ ขับมอไซค์มาจอดเลย
จ้ะ
อันนี้โรจนะติค่ะ
แม่นจ้ะโรจนะเบิ่งคนค่ะค่ะถ้าเป็นหมู่บ้านแห่งคือสิคักเพราะว่าคน
เมื่อวานเมื่อวานนี่อย่างมาค่ะ
โรงงานมันหลาย บ่บ่ถ้าเป็นวันมื้อนี้มันเป็นอาทิตย์คนมันจะ
อ๋อ
เมื่อสิบสองปีที่แล้วหนูทำงานอยู่ที่นี่แหละ
แม่นบ่
เออ
อืม
หนูอยู่นวนคร
เหรอ
เมื่อเพิ่นนี่ได้สองปีกว่ามาก็พอ
เป็นอิหยังกันแป้งคะเป็นแม่หรือ
เป็นแม่ล่ะจ้ะ
แม่จ้ะ
เอ้ยโอ้
ค่ะ
เป็นเอื้อยเดะแม่ บ่แม่นเอื้อยเดะเนี่ย
นี่ว่าแม่นเอื้อยเพิ่น
ค่ะ ดีค่ะแม่ เขาก็สวัสดีจ้า
พ่อโก้สวัสดีค่ะ
ตะกี้เป็นสาวหนุ่มสาวโรงงานค่ะมาเฮ็ดงานก็พอ
<laughs>
มันก็พอเพิ่นค่ะมาเฮ็ดงาน แม่นค่ะบอค่ะอยู่นวะ ค่ะ
ไปเราไปเดินข้างหน้ากันไหม หิวข้าว ไปหาแนวกิน
หาแนวกินบ่ค่ะ
ลำเรื่องก่อนโชว์หนึ่งฉาก
น่ารักไหมคอมเมนต์คอมเมนต์มาเยอะๆดิน้องฮักแพงน่ารักไหม
แม่ แม่สิแต่งหน้าก่อนบ่เพราะว่ามีลำเรื่องก่อนโชว์หนึ่งฉาก เดี๋ยวสิออกไปเลาะกับลูกก็ได้
ค่ะ
ขอตังค์หน่อย
ไม่ไปเลาะก่อน
เอาไปเลาะก่อนแต่งหน้าทันไหมอะ
ไฟยังไม่มา นั่น
ไฟไฟยังไม่มา
ต้องเดินเดินทางขึ้นก็คือหิว
ไฟบ่มาแม่สิไปอยู่ข้างบน
บ่โอเค โอเค ไป
พักจากนี่ไกลบ่
เดินไป อุ้ยมีรถของน้ำ
บ่ค่ะ โลกลัวาหนึ่งพอด
มีแอร์บ่นะค่ะ
อยู่น้ำกันเบิดมือ
อันนี้น่าจะมีแอร์
แม่นค่ะ
อืมถ้ามีแอร์หนูต้องไป
รถน่าจะมีแอร์ พูนพูนรถพ่อฮอดดี้ที่เป็นสีดำขั้นพูน
อ๋อเพิ่นมีรถอีกคือกันหนูก็เลยสงสัย
แมน
อันนี้เขาเอิ้นรถอีหยังค่ะ
รถบ้าน
รถบ้าน มีเตียงนอนในหั้นพร้อมแม่
เอาบ่
รถบ้าน รถบ้าน มีห้องน้ำห้องน้ำอะไรอยู่ในนั้นด้วย
เอาคือดีแท้เอามาบอกแม่ซื้อจังไดแม่บ่ได้ทำงาน
อืม เดี๋ยวก็มีดอก
เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มีลูกใจเย็น
ใจเย็นๆ
บ่แม่นเพิ่นอยากได้รถนอนเพิ่นว่านอนนอนเฮาก็มื้อนี้ได้เอาลงรถบ่บูรถนอนเฮา
เย็น เอารถนี่ จริง ๆอะเอารถพ่อน่ะไปต่อจั่งซี้ก็ได้อันนี้เพิ่นต่อเอาเดะหั้น
อ๋อ
เห็นว่าสามน่าจะสามแสนกว่าบาทแต่ต่อข้างหลัง
แต่มีรถ รถ มีมีรถปิกอัปเราซื้อแต่ไอ้ตู้มันมา
เออแพงกว่าตัวรถอีก
แม่น
ตู้มัน300,000กว่าบาท
ใช่พี่แบงค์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 
อันอันใดก็บ่ซ้ำศาสตร์นอนดอกค่ะแม่นบ่น่ะ
พี่แป้งพี่แป้ง
แม่น
แต่บ่เห็น
ก็บ่เห็นเราดอก
มื้อนี้เรียนเร็วครับกทม
แม่เดี๋ยวหนูพามาเจิมห้องน้ำ เจิมห้องน้ำ
ไฟบ่ทันได้ได้ลูกเขาบ่ทันได้เสียบไฟ
ก็บ่ทันได้เปิด
บ่แม่นค่ะถ้าเปิดแล้วแหม
บ่ทันมีแอร์
อ๋อ
ห้องน้ำมันก็มีพู้นข้างหลังพู้น
ห้องน้ำก็มีบ่พ่อข้างหลัง
แม่นหยอดห้าบาท
อันนั้นคืออีหยัง
โอ้นั่น
แหนมไปนี่เห็นนี่คืออิหยังข้าวตอกแตกติ
กาแฟ
ขนม
ขนมปังปิ้ง
เขาของแจก
อ๋ออันนั้นน่ะเหรอ
อา
เขาเอิ้นเขาเอิ้นพ็อปคอร์นบ่แม่นบ่
อะไรวะน่ะ
แม่นบ่ค่ะเขาแม่นข้าวตอกแตกบ่
แป้ง แป้งอะไรอะ อ๋อบ่แม่น อั่น
เจ้าเล่นน้ำติ
แป้งดินสอพองบ่
เออๆคือคือคือ
อุ๊ย ซื้อไว้กันนะ
บ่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 มีการเล่น
บ่แม่นมื้ออื่นมันเป็นวันไหล เราเล่นได้
เอาไหลไปไสอีกสิไหลไปไสอีก
วันไหลเราก็บ่ได้เล่นดอกเราอยู่ในรถเก๋ง
เอ้า
ฮะ
มันเป็นวันไหลแม่นบ่พ่อ
มันไหลอยู่ ไหลอยู่บางปะกงหรือเปล่า
ไปไหลอยู่ไสเขาไหลกันอยู่ชลบุรีพู้น
แม่นค่ะ ฮะ
ต้องไปไหลอยู่ชลบุรีพู้น
แป้งจริงด้วย
ไปไปโฆษณาอีกก่อนกันนะ
มื้ออื่นเขาเจ้ามันเป็นงานวันไหลเดะพ่อ
ไปไหลอยู่ไสบ้านเราบ่ไหลแล้วไปไหลเขา
โอเคพี่น้องคลิปนี้ไว้แค่
ไม่
สิไหลเข้า
ไปโฆษณา
นี้ค่ะ
ฮ่องกงแล้ว
ระวังตกหลุมลูก
อีกก่อน
เขาเจ้าไหมคะ เขาเจ้าเป็นวันไหลไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าวซื้อแม่บ่ทันได้งัวเมือง่าย.